วันนี้นัดเพื่อนสาวที่โฮทารุ119นะคะ เรามาทาน Omakase กันค่ะ แก้วแรกนะคะ คนจนกว่าควันจะหมดนะคะ แล้วค่อยดื่มกรึบนึงเลยค่ะ ลูกเล่นแพรวๆมากค่ะ คำแรกบอกตรงนะคะ ถ่ายไม่ทันค่ะ แต่อร่อยมากเลยค่ะ ต่อมาคำที่2ก็จะเป็นเอ็นกวะค่ะ คำนี้ก็กรอบอร่อยมากๆเลยนะคะ พี่เชฟอธิบายได้ดีมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนใดๆก็ตาม อันนี้เป็นการโชว์ปลาสดนะคะ วัตถุดิบชั้นดีเลยค่ะ ทุกครั้งก็จะมีการแนะนำอาหารและเมนูต่างๆนะคะ แล้วก็จะสอบถามว่าวาซาบิทานได้ไหมครับ หรือว่ามีใครแพ้อาหารอะไรใดๆบ้างไหม น่ารักมากๆเลยค่ะ คอยดูแลลูกค้าอย่างดี เมนูนี้นะคะก็จะใส่ทั้งวาซาบิแล้วก็ส้มยูสุค่ะ สดชื่นมากเลยค่ะ เอาจริงๆเวลารับประทานอาหารแล้วได้ดูเชฟทำอาหารไปด้วยนี่เพลินมากๆเลยค่ะ ลองชิมดูประมาณ 2-3 คำแล้วก็รู้สึกว่าทุกอย่างสดอร่อยมากๆจริงๆค่ะ เมนูนี้นะคะเป็นเมนูที่ชื่นชอบมากๆเพราะว่าตกแต่งด้วยไข่ปลาคาเวียร์ด้านบน แถมการนำเสนอก็สุดยอดไปเลยค่ะโหมีควันออกจากเมนูสุดยอดมากๆ อร่อยแล้วก็ประทับใจมากๆเลยค่ะ วันนี้นะคะเดอะแก๊งเรามากันจำนวนมากเลยค่ะประมาณ 12 คน เชฟก็จะเหนื่อยๆหน่อยนะคะ ในการปรุงอาหารให้เราทานโอ้โหวันนี้ก็เสิร์ฟยอดเยี่ยมอีกแล้ว เมนูนี้นะคะเชฟก็เสิร์ฟที่หลังมือนะคะ แล้วก็ top ด้วยสเปรย์ทองโอ้โหสุดยอดเลยเอาเพื่อนๆโชว์กันหน่อย เฮ้ย ถึงเมนูโฮตาเตะแล้วจ้าก็จะมีการ top ด้วยซอสก่อน แล้วก็จะมีการ burn เล็กน้อยนะคะ ท็อปปิ้งด้านบนอีกครั้งหนึ่งโดยใช้ไข่ปลาจากทะเลลึกเลยค่ะ หอมมาก เอาจริงๆแต่ละเมนูนะคะ ไม่สามารถคาดเดาได้นะคะ เพราะจะมีลูกเล่นแพรวๆมากๆเลย เมนูเทมปุระนะคะ เชฟแนะนำให้เรารับประทานเข้าไปครึ่งตัวก่อน อีกครึ่งหนึ่งแล้วค่อยนำมาจุ่มกับไข่ตุ๋นค่ะอร่อยมาก ได้เห็นได้ชมแต่ละขั้นตอนนะคะ ก็รู้สึกว่าปรุงสดใหม่แล้วก็อาหารคุณภาพดีจริงๆค่ะ เมนูนี้เชฟแนะนำให้เราทานเนื้อก่อนแล้วค่อยมากัดที่ส่วนหัวจะกรอบเกรียวแล้ว top ด้วยทองอีกแล้ว ตอนนี้เชฟกำลังคลุกเคล้าซอสกับปลาทูน่านะคะ แล้วก็ตกแต่งให้สวยงามค่ะ แล้วนี่ก็คือไฮไลท์ของงานค่ะ สวยมากๆเลย ใครไม่อิ่มนะคะ ขอเชิญเมนูนี้ค่ะแซนด์วิชปลาไหล และดื่มด่ำกับซุปร้อนๆ อร่อยๆ หอมหวานมากค่ะ และเมนูสุดท้ายก็คือทามาโกะ Happy Birthday Cake ให้น้องโอและก็น้องแนนที่น่ารักของพวกเราทั้งสองคนนะคะ ขอให้น้องๆมีความสุขมากๆในวันเกิดวันนี้นะคะ บ๊ายบาย